ทีนี้มาดูเมื่อวานนี้ค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการออกมา แถลงข่าวนะคะภายหลังที่ได้มีการประชุมฝ่ายมั่นคงกลุ่มเล็กนะคะเพื่อที่จะติดตามในเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการย้ำในเรื่องของไทยเนี่ยเป็นรัฐเอกราชที่มีศักดิ์ศรีนะคะรัฐบาลกองทัพไทยมีจุดยืนร่วมกันในการปกป้องอธิปไตยแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาด้วยสันติวิธีและความร่วมมือทวิภาคี ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้ระบุนะคะว่าการประชุม คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือว่าที่ประชุม JBC ที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปค่ะ มีความก้าวหน้าในการสร้างความเข้าใจระหว่างสองประเทศแล้วก็ยืนยันว่าการหารือจะดำเนินการต่อไปภายใต้กรอบ JBC และคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค RBC พร้อมเตรียมจัดตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจทีมประเทศไทยโดยมอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบในการติดตามและประสานงานด้านข่าวสารและความมั่นคงอย่างใกล้ชิดค่ะโดยไทยนะคะยืนยันไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกรวมถึงการดำเนินการใดที่อยู่นอกกรอบทวิภาคีที่ได้ตกลงกันไว้โดยรัฐบาลค่ะได้เตรียมทีมกฎหมายเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศอย่างรอบด้านพร้อมยืนยันว่าไทยไม่ได้ปิดด่านชายแดนแต่ปรับเวลาเปิดปิดให้เหมาะสมกับสถานการณ์ด้านความมั่นคงและได้มีการแจ้งฝ่ายกัมพูชาเพื่อหารือในระดับกองทัพเพื่อให้การบริหารจัดการชายแดนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและลดผลกระทบต่อประชาชนทั้งสองฝ่ายค่ะโดยทุกประเทศนะคะได้มีการติดต่อสื่อสารกันต้อง คุยกันนะคะ ในกรอบทวิภาคีเพื่อที่จะเป็นไปตามกลไกระหว่างประเทศสิ่งที่สื่อสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์ที่อยู่นอกกรอบความตกลงระหว่างประเทศทำให้เกิดผลลบต่อทั้งสองประเทศพร้อมย้ำนะคะว่าไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่ชายแดนทางด้านเศรษฐกิจและก็ความสงบเรียบร้อยของชุมชนค่ะโดยท่านนายกรัฐมนตรีได้ย้ำนะคะว่ารัฐบาลและกองทัพไทยมีจุดยืนร่วมกันในการปกป้องอธิปไตยของประเทศโดยหลีกเลี่ยงความขัดแย้งแล้วก็การเผชิญหน้า กับทางทหารนะคะโดยให้ประชาชนมั่นใจในความแข็งแกร่งของประเทศไทยในฐานะรัฐเอกราชที่มีศักดิ์ศรีแล้วก็ขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยดำเนินการนะคะดำเนินงานของภาครัฐนะคะสนับสนุนการดำเนินงานของภาครัฐแล้วก็กองทัพเพื่อที่จะรักษาสันติภาพแล้วก็ผลประโยชน์ของชาติอย่างยั่งยืนด้วยโดยเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศก็ได้เชิญคณะ ทูตานุทูตต่างประเทศในประเทศไทยค่ะเพื่อที่จะชี้แจงทำความเข้าใจร่วมกันถึงท่าทีของประเทศไทยที่ยึดมั่นในหลักการเจรจาระหว่างประเทศแล้วก็กฎหมายสากลนั่นเองค่ะ